สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับรายการสวนอาหารนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในพื้นที่ปลูกบริเวณบ้านของผมเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในบริเวณพื้นที่หลังบ้านนะครับ แถบๆเกือบสุดพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ปลูกนะครับ ผมปลูกพืชไว้อีกชนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูพืชอีกชนิดหนึ่งที่ผมปลูกไว้ในพื้นที่นะครับ เป็นลักษณะของพืชเถาไม้เลื้อยนะครับ นั่นก็คือถั่วดาวอินคานะครับ ที่เพื่อนๆเห็น เถาของเขาเลื้อยอยู่ ตรงนี้ครับข้างหลังผมเนี่ยฮะ ผมทำ ค้างปลูกไว้ให้เขานะครับทำค้างปลูกปักเสาแล้วก็เอาไม้ไผ่มาเป็น ตัวคานนะครับ ให้เขาให้เถาของเขาเลื้อยไปนะครับ ถั่วดาวอินคาเนี่ยเป็นพืชประจำถิ่นแถบประเทศอเมริกาใต้นะครับ เขาเป็นพืชประจำถิ่น ในป่าอเมซอนนะครับ แถบประเทศเปรูนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยมีความนิยมปลูกเข้ามาในแถวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะประเทศไทยเรานะครับ นิยมปลูกถั่วดาวอินคา เพื่อ นำมาสกัดเป็นน้ำมันถั่วดาวอินคานะครับ นำเมล็ดหรือ ลูกของเขาที่เราเรียกว่าถั่วนะครับนำมาทำอบเกลือนำมาคั่วอะไรต่างๆเป็นสินค้าจำหน่าย อยู่ในท้องตลาดตอนนี้เยอะๆเยอะแยะมากมายเลยครับ หลายหลากหลายชนิดเลยนะครับ สินค้าที่มาจากถั่วดาวอินคานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูลักษณะเถาของเขาลักษณะใบลักษณะผลของเขาตอนนี้เขามีผล ให้เราได้เห็นแล้วนะครับ แล้วก็ การนำยอดมาทานได้ด้วยนะครับสำหรับถั่วดาวอินคา นำมาปรุงอาหารนำมาผัดนำมาต้มนำมาลวกอะไรต่างๆได้หลากหลายชนิดเลยเดี๋ยวไปดูกันครับเพื่อนๆครับ ครับเพื่อนๆครับนี่ก็เป็นลักษณะของต้นถั่วดาวอินคานะครับ ที่ผมปลูกไว้ในพื้นที่ปลูกนะครับ ผมปลูกไว้ตรง สุดพื้นที่ปลูกสุดพื้นที่ดินเลยนะครับ ตอนนี้เพราะว่ามีพื้นที่ว่างอยู่นิดหน่อยนะครับ ตรงมุมสุดพื้นที่ ก็จะโดนแดดหน่อยตรงนี้นะครับ ก็เลย ทำค้างปลูกถั่วดาวอินคาไว้นะครับ เพราะว่า เขาเป็นพืชที่ค่อนข้างจะต้องการแดดพอสมควรนะครับ อยู่ในที่แจ้งพอสมควร นะครับ เนี่ยผมทำค้างปลูก ด้วยเสาปูนนะครับ ทำเสาด้วยเสาปูน เพราะว่า จะได้แข็งแรงหน่อยนะครับ ตอนนี้เนี่ย ผมปลูกไว้ อันนี้ผมปลูกไว้เป็นต้นแรกนะครับ ต้นนี้ก็เลย โตแล้วนะครับ เริ่มมีเถาเลื้อยไปตามค้างปลูกอะไรต่างๆ แล้วก็ผมทำไว้สามเสานะครับ เดี๋ยวมาดู เสานี้เนี่ย เพิ่งปลูกไปไม่กี่วันนะครับนำเมล็ดแก่ของเขามา ปลูกอยู่ใต้โคนเสานะครับ ปลูกไปไม่กี่วัน ก็ยังไม่มีต้นอ่อนแทงขึ้นมาครับตอนนี้เดี๋ยวรออีกสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ น่าจะมีต้นอ่อนแทงขึ้นมาแล้วนะครับ มีสองเสานะครับที่เพิ่งฝังเมล็ดลงไปนะครับเพิ่งได้เมล็ดแก่ นะครับ ส่วนคานก็เป็นทำด้วยคานไม้ไผ่นะครับตัดจากไม้ไผ่ในสวนเนี่ยครับ ทำเป็นคานแล้วก็ นำตาข่ายไนล่อนนะครับมาผูกไว้ นะครับ ตาข่ายไนล่อนผูกไว้เพื่อให้เถาของถั่วดาวอินคาเนี่ยเขาได้เลื้อย ยึดเกาะนะครับเต็ม พื้นที่ของ ของคานตัวนี้ครับ ของค้างปลูกเนี่ยครับ เนี่ยฮะ เดี๋ยวไอ้เจ้าตัวคานไม้ไผ่เนี่ยถ้าเกิด เขาผุกร่อนหรือเขาหักเนี่ยเราก็สามารถสอดเปลี่ยนใหม่ได้นะครับ แต่ถ้าเสาเนี่ยเราใช้เป็นเสาไม้เนี่ยผมเคยใช้เป็นเสาไม้นะครับ เวลาช่วงหน้ามรสุมเนี่ยเวลาเสาเขาเริ่มผุกร่อนเนี่ย เสาก็จะหักนะครับ พอหักแล้วเนี่ยค้างปลูกทั้งหมดเนี่ยก็จะล้มลงนะครับ ต้นถั่วดาวอินคาอะไรต่างๆก็จะเปราะหักไปนะครับเสียหาย ยกขึ้นมาใหม่ต้นถั่วดาวอินคาก็หักไปซะแล้วนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นเสาปูนนะครับแข็งแรงหน่อยส่วนคานเนี่ยใช้คานไม้ไผ่ได้เพราะว่าเวลาเขาผูกเนี่ยแล้วก็ สอด ลำใหม่เข้าไปนะครับ ไม่มีปัญหาเจ้าตัวคานตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ลูก ผลของเขานะครับตอนนี้เขาออกลูก ให้เราได้เห็นแล้วนะครับให้เรามาใช้ประโยชน์แล้วนะครับเนี่ย ลูกของถั่วดาวอินคานะครับ เพื่อนๆสังเกตว่าผลของถั่วดาวอินคาเนี่ยเขาจะมีลักษณะเป็นสี่แฉกนะครับ เป็นลักษณะสี่แฉกเป็นกลีบสี่กลีบนะครับ ส่วนเมล็ดของถั่วที่ ที่นำมาใช้ประโยชน์นะครับนำมาสกัดเป็นน้ำมันถั่วดาวอินคา นำมาคั่วเกลือ นำมาอบเกลือนำมาคั่วอะไรต่างๆเนี่ย ก็คือเมล็ดที่อยู่ในกลีบพวกนี้ทั้งทั้งทั้งสี่แฉกนะครับ เนี่ยอันนี้เขายังอ่อนอยู่เขาจะเป็นสีเขียวทั้งผลเลยนะครับถ้าเขาอ่อนนะครับ เป็นลักษณะสี่แฉกนะครับ เดี๋ยวรู้สึกมีมีลูกที่ เขาเริ่มแก่นะครับลูกนี้ นี่ฮะ พอเขาเริ่มแก่เนี่ยเขาจะเริ่มมีลักษณะเป็นสีน้ำตาลนะครับสีน้ำตาลเข้มนะครับแต่เจ้าลูกนี้เป็นสีน้ำตาลอยู่ซีกหนึ่งนะครับ ก็คือเริ่มแก่แล้วนะครับ เนี่ยฝั่งหนึ่งยังเป็นสีเขียวอยู่ แล้วก็เริ่มเป็นสีน้ำตาลไปเรื่อยๆนะครับฝั่งที่เป็นสีน้ำตาลเนี่ย เดี๋ยวพอเขาแก่เต็มที่ก็จะเป็นสีน้ำตาลทั้งลูกนะครับ แล้วก็นำเมล็ดที่แก่จัดข้างในเนี่ย นำมาใช้ประโยชน์ได้นะครับ นำมาอบเกลือนำมาคั่วอะไรต่างๆนะครับ หรือ นำไปสกัดเป็นน้ำมันถั่วดาวอินคาถ้าเป็นธุรกิจนะครับ ที่เราเห็นผลิตภัณฑ์สินค้าในท้องตลาดของถั่วดาวอินคานะครับ เนี่ย ส่วนใบของเขาใบของเขาจะมีลักษณะเหมือนใบโพนะครับถั่วดาวอินคาเป็นรูปหัวใจนะครับ มีลักษณะคล้ายๆรูปหัวใจ ลักษณะคล้ายใบโพ ใบก็ หน้าใบเนี่ยจะมีนูนขรุขระนะครับ เป็นลักษณะของผิวนูนขรุขระ แล้วก็ หลังใบก็ มีลักษณะเป็นสีขาวอ่อนด้านนะครับ หน้าใบเนี่ยจะมีความมันวาวนะครับ ส่วนตอนนี้เขาก็เริ่มออกดอกนะครับ ออกลูกออกผลไปเรื่อยๆครับ เจ้าต้นนี้นะครับ เขา สามารถนำยอดมาบริโภคได้นะครับ ถั่วดาวอินคา ยอดของเขายอดอ่อนเนี่ยนำมาผัดนำมาต้ม นะครับ นำมาลวกกินกับน้ำพริกอะไรได้นะครับ อร่อยมาก รสชาติจะมันๆนะครับ สำหรับยอดถั่วดาวอินคา นะครับ ถั่วดาวอินคาเนี่ยเขา เป็นพืชเถาไม้เลื้อยที่ มีถิ่นกำเนิดจากประเทศแถบอเมริกาใต้นะครับ มีถิ่นกำเนิดจากประเทศแถบอเมริกาใต้ ถิ่นกำเนิดจากป่าอเมซอนนะครับ แถบประเทศเปรูนะครับ ส่วนบ้านเราเนี่ยนิยมนำมาปลูกนะครับ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ย เรา นิยมนำมาปลูกกันแล้วนะครับ เป็นพืชเศรษฐกิจ อย่างหนึ่งแล้วนะครับ นำผลของเขามาเป็น ผลิตภัณฑ์หลายๆชนิดเลย น้ำมันสกัดถั่วดาวอินคา ลูกถั่วดาวอินคาคั่วอบเกลืออะไรต่างๆ ทำเป็นถั่วนะครับ หลากหลายผลิตภัณฑ์เลยในบ้านเรานะครับ นี่ฮะ ดอกนี้ก็เริ่มออกลูกเล็กๆออกมาแล้วนะครับ น่าจะได้เยอะอยู่ครับเถานี้ นะครับ ต้นนี้ เดี๋ยวพอเขาเลื้อยเต็มพื้นที่ก็ อาจจะได้ลูกถั่วดาวอินคาเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมเก็บผลที่กำลังจะสุกเมื่อกี้มาดูนะครับ อาจจะแกะดูเมล็ดข้างในเขาได้แล้วนะครับ ที่เขาเริ่มแห้งเนี่ย เริ่มเป็นเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเก็บมาดูนะครับ ผลนี้ เดี๋ยวมาดูกันครับเพื่อนๆครับ ครับเพื่อนๆครับ เมื่อกี้เราก็ได้ไปดูลักษณะของเถาของเขาลักษณะของผล แล้วก็ลักษณะของใบยอดใบอะไรต่างๆของเจ้าถั่วดาวอินคาที่ผมปลูกไว้ในพื้นที่ปลูกนะครับ พอมีพื้นที่ว่างๆในพื้นที่ปลูกหลังบ้านที่ผมเรียกว่าพื้นที่สวนอาหารนะครับ ก็ทำค้างปลูกถั่วดาวอินคา ในพื้นที่ที่พอจะโดนแดดนะครับ ที่ที่เหลืออยู่นิดหน่อยนะครับ ถั่วดาวอินคาเนี่ยเขาเป็นพืชที่มีประโยชน์ใช้ได้เลยนะครับ มีประโยชน์พอสมควรเลย คุณค่าทางโภชนาการถั่วดาวอินคาเนี่ยมีเยอะมากเลยก็คือ เขาให้พลังงานสูงนะครับถั่วดาวอินคาแล้วก็ มีคาร์โบไฮเดรตนะครับ มีโอเมก้าสามโอเมก้าหก มีธาตุเหล็กนะครับ มีแคลเซียมที่ดีนะครับสำหรับ คุณค่าทางโภชนาการของถั่วดาวอินคา ส่วนประโยชน์ของถั่วดาวอินคาเนี่ยเมื่อเราบริโภคเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจนะครับ ลดคอเลสเตอรอลในเลือดนะครับ แล้วก็ช่วยบำรุงผมบำรุงผิวหนัง อะไรต่างๆนะครับสำหรับถั่วดาวอินคานะครับ ถือว่าประโยชน์แล้วก็คุณค่าทางโภชนาการเนี่ยมีเยอะพอสมควรเลยนะครับ แต่ ประโยชน์และคุณค่าทางโภชนาการเยอะอย่างที่ผมกล่าวมาก็จริงนะครับ มีข้อควรรู้อย่างหนึ่งสำหรับการบริโภคถั่วดาวอินคานะครับ ผู้ที่มีภาวะโลหิตจางนะครับ โลหิตจางหรือผู้ที่เป็นโรคทาลัสซีเมียนะครับ หรือเกล็ดเลือดต่ำผู้ที่มีโรคความดันต่ำนะครับ ควรหลีกเลี่ยงการบริโภคถั่วดาวอินคานะครับ ตามข้อมูล อาจจะไม่ส่งผลดีกับผู้ที่เป็นโรคโลหิตจางอะไรต่างๆ อาจจะมีผลเสียได้นะครับ แล้วบริโภคพืชชนิดนี้นะครับ ควรหลีกเลี่ยงการบริโภคนะครับ แล้วก็ คุณผู้หญิงที่ตั้งครรภ์อยู่นะครับ ไม่ควรบริโภค พืชชนิดนี้นะครับ ตามข้อมูลนะครับ ทีนี้ การบริโภคพืชพวกนี้ครับ ผมกล่าวไว้เสมอนะครับ ในการทำคลิป ลงช่องแรงต่างเนี่ย ก็ ควรบริโภคพืชแต่พอเหมาะพอดีนะครับ พืชทุกชนิดไม่ใช่เฉพาะถั่วดาวอินคานะครับ บริโภคแต่พอเหมาะพอควรนะครับ เพราะว่าถ้าเราบริโภคพืช ชนิดใดชนิดหนึ่งเนี่ยติดต่อกันนานเกินไปนะครับ สารจำเพาะใน ในพืชชนิดนั้นนะครับ ก็สะสมในร่างกายเราเยอะเกินไป ก็ไม่ส่งผลดีต่อร่างกายนะครับ บริโภคให้หลากหลายนะครับ บริโภคให้พอดีนะครับ ร่างกายก็ก็จะได้รับประโยชน์และสาร คุณค่าทางโภชนาการของพืชชนิดนั้นได้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็พอเหมาะนะครับ ทีนี้การขยายพันธุ์ถั่วดาวอินคานะครับ การปลูกถั่วดาวอินคาเนี่ย ก็ขยายพันธุ์ได้ด้วย การเพาะเมล็ดนะครับ คือไอ้ที่เห็นอยู่ข้างหลังผมนะครับ ที่ผมปลูกเนี่ย ผมก็นำเมล็ดที่แห้ง คือผมเคยปลูกอยู่ชุดก่อนหน้านี้ครับ แต่เกิดปัญหาคือเจ้าเสาเนี่ยครับ ผมใช้เป็นเสาไม้นะครับ เสาไม้ ทีนี้พอนานไปเนี่ย เจ้าเสาไม้เนี่ยมันผุนะครับ แล้วก็ช่วงหน้ามรสุมที่ผ่านมาทางภาคใต้เนี่ย แล้วพื้นที่ผมเนี่ยรับลมนะครับ เป็นพื้นที่รับลม ทำให้เสาไม้เนี่ยหักล้มนะครับ หักล้มแล้วก็ต้นถั่วดาวอินคาอะไรต่างๆที่เขายึดเกาะอยู่เนี่ย หักเสียหายหมดเลยนะครับ แล้วก็เริ่มปลูกใหม่นะครับ เก็บเมล็ดแก่ของเขาจากจากค้างชุดก่อนนะครับ มา มาเพาะใหม่นะครับ ก็เลยเกิดเป็นต้นนี้นะครับ แล้วก็ทำเสาใหม่อะไรใหม่เป็นเสาปูน เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับค้างปลูกนะครับ ทีนี้การเพาะก็ไม่ยากครับนำเมล็ดพอคือพอเขาแก่เต็มที่แล้วก็จะเป็นสีน้ำตาลทั้งหมดอย่างที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ ทีนี้เราก็แกะเอาเมล็ดข้างในนะครับเมล็ดข้างในก็จะมีเปลือกอยู่สองชั้นนะครับแกะเปลือกชั้นแรกแล้วก็จะมีเปลือกแข็งชั้นที่สองแล้วก็มีเมล็ดข้างในนะครับ ทีนี้พอเราแกะเอาเมล็ด ข้างในออกมาเนี่ย เมล็ดแก่เต็มที่เนี่ยเราก็มาฝังดินฝังกลบดินนะครับแล้วก็ให้น้ำเขาไม่ต้องฝังลึกมากนะครับดินก็เป็นดินร่วนซุยปกตินะครับ ฝังไม่ต้องลึกมากนะครับ สักประมาณสองอาทิตย์เนี่ย จากที่ผมปลูกเนี่ยก็จะแตกต้นอ่อนออกมานะครับอย่างเมื่อกี้ที่ดูข้างต้นเนี่ย ผมฝังมาไม่กี่วันนะครับก็เลยต้นอ่อนยังไม่ยังไม่แทงพ้นดินออกมานะครับเดี๋ยวรอสักอาทิตย์หนึ่งผมว่าน่าจะแทงพ้นดินออกมาเหมือนเจ้าต้นนี้ครับที่ผมปลูกก่อนนะครับ ต้นนี้ก็ให้ผลผลิตแล้วนะครับ การปลูกไม่ได้ยุ่งยากมากนะครับแต่ว่าค้างเขาจะต้องมีค้างปลูกนะครับทำค้างปลูกให้เขาหน่อยนะครับให้เถาเขาได้ยึดเกาะเพราะว่าเขาเป็นพืชประเภทเถาไม้เลื้อยนะครับ ส่วนยอดเนี่ยก็ทาน อร่อยมากนะครับนำมาลวก นำมาต้มนำมาผัดอะไรต่างๆได้หลายเมนูเลยนะครับผม นำยอดเขานะครับเมื่อกี้เด็ดมานะครับ ยอดของเจ้าถั่วดาวอินคา นะครับใบอ่อนอะไรต่างๆนะครับนำมาลวกจิ้มน้ำพริกรสชาติดีมากนะครับ มีรสชาติออกมันๆนะครับสำหรับยอดถั่วดาวอินคาแล้วก็ ไม่ได้มีกลิ่นเหม็นเขียวอะไรมากมายนะครับรับประทานได้ง่ายแล้วนะครับรับประทานได้ไม่ยากนะครับหรือนำไปผัดน้ำมันหอยอะไรต่างๆหรือนำไปต้มนำไปแกงเลียงก็ได้ผมเห็น เพื่อนบางท่านก็ นำไปประกอบอาหารนำไปแกงเลียงอะไรต่างๆนำไปใส่ไม่มีกึ่งสำเร็จรูปอะไรก็อร่อยดีนะครับสำหรับยอดถั่วดาวอินคาทำได้หลากหลายเมนูเลยนะครับแล้วก็ประโยชน์ประโยชน์เขาเยอะด้วยนะครับ สำหรับถั่วดาวอินคานะครับ ครับเพื่อนๆที่สนใจในการปลูกเพื่อการบริโภคในครัวเรือนนะครับฝากติดตามช่องของผมด้วยนะครับช่องสวนอาหารเพจ Facebook ชื่อเดียวกันสวนอาหารนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับเดี๋ยวมีคลิปตอนใหม่ๆก็จะแจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ ครับเพื่อนๆที่สนใจในการปลูกเพื่อการบริโภคในครัวเรือนนะครับอย่างที่ผมทำอยู่ตอนนี้ครับ ผมปลูกพืชในพื้นที่เล็กๆนะครับหลังบ้านเหลืออยู่พื้นที่เหลืออยู่ไม่มากนะครับปลูกหลากหลายชนิด ปะปนกันเลือกพันไม้ที่มันเหมาะสมกับพื้นที่เราด้วยนะครับ ไม้ใหญ่เนี่ยผมก็ปลูกได้ไม่กี่ต้นเพราะว่าถ้าปลูกไม้ใหญ่เนี่ยก็จะมีร่มเงากว้างนะครับไม้เล็กอื่นก็อาจจะเจริญเติบโตได้ยาก ก็พยายามเลือกสรรไม้ที่มีความโตไม่มากนักนะครับมาปลูกแล้วก็ปลูกให้เขาเกื้อกูลกันได้ไม้แต่ละชนิดนะครับ อย่างเจ้าต้นถั่วดาวอินคานะครับผมก็ต้องการให้เขาได้รับแสงหน่อยก็หาพื้นที่ว่างๆนิดๆหน่อยๆนะครับพื้นที่ไม่กี่เมตรครับตรงนี้ พื้นที่ประมาณสองคูณสามเมตรเท่านั้นเองนะครับก็ทำค้างปลูกให้เขาเพื่อนำยอดของเขามาบริโภคอะไรต่างๆได้นะครับนำเมล็ดมา คั่วนำมาคั่วเกลือทำกินเป็นถั่วอะไรพวกนี้ครับ ใช้ประโยชน์เขาได้นะครับสำหรับพืช ประเภทนี้นะครับ ครับเพื่อนๆที่สนใจนะครับลองหาพืชที่เพื่อนๆชอบกินชอบทานอะไรก็ได้ครับลองมาหาปลูกในพื้นที่บ้าน ที่เพื่อนๆที่พอมีพื้นที่บ้านเหลืออยู่ข้างบ้านหน้าบ้านหลังบ้านอะไรต่างๆนะครับ พืชเล็กๆนำมาปลูกในกระถางก็ได้อย่างพืชสวนครัวอะไรกะเพรา โหระพาอะไรต่างๆปลูกเพื่อลดค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็ได้ทาน ผักที่มีประโยชน์นะครับแล้วก็ปลอดจากสารพิษอะไรต่างๆเพราะเราปลูกเองเราไม่ได้ใส่สารพิษ ใส่ปุ๋ยธรรมชาติใบไม้แห้งอะไรต่างๆที่อยู่รอบๆบ้านเราโกยมาใส่ก็เป็นปุ๋ยได้นะครับปุ๋ยพืชสดอะไรต่างๆเราหามาใส่ได้นะครับ ครับเพื่อนๆครับเดี๋ยว มาดูกันว่าตอนหน้าผมจะพาไปดูพืชชนิดไหนในพื้นที่ปลูกของผมนะครับยังมีอีกหลากหลายชนิดครับ พืชกินใบพืชกินยอดใบพืชหัวใต้ดินพืชสมุนไพรอะไรต่างๆยังมีอีก หลากหลายชนิดครับเดี๋ยวผมพยายามทำคลิปออกมานะครับ หาพืชที่น่าสนใจทำคลิปมาให้เพื่อนๆดูเป็น ตัวอย่างนะครับในการปลูก เพื่อการบริโภคในครัวเรือนนะครับเล็กน้อยมีเกร็ดความรู้ไม่เยอะมากผมก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายนะครับในการทำเกษตรก็ทดลองปลูกไปอะไรไปนะครับ ตาม คณาจารย์ผู้รู้ดูจาก ช่องต่างๆนะครับ เกษตรกรที่เขา มีความสามารถมีความรอบรู้ในเรื่องทางเกษตรจริงๆผมก็ จำมานะครับดูท่าน เป็นอาจารย์นะครับเราก็หาความรู้ได้ไม่ยากครับทุกวันนี้ ใน YouTube ในช่องต่างๆก็มีเกษตรกรเก่งๆเขามาให้ความรู้เยอะแยะมากมายนะครับ ครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวมาดูกันว่าตอนต่อไปผมจะพาไปดูพืชชนิดไหนในพื้นที่ปลูกนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันครับวันนี้ลาไปก่อนครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ